ยนมาเรียนวันนี้นะครับเป็นหน้าที่ 19 แล้วนะครับของหนังสือที่ชื่อว่า Access 1 นะครับซึ่งเป็นหน้าปกสีชมพูอย่างนี้นะครับ โอเคเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนั่นก็คือนะครับหน้าตาของหน้า 19 จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับมีรูปการ์ตูนต่างๆก็มาเรียนลักษณะของการ์ตูนกันนะครับนะเพราะว่าเด็กๆนี่จะชอบการ์ตูน แต่ก่อนที่จะสอนนะครับคุณครูเป็นนั้นก็ต้องขอออกตัวนิดหนึ่งนะครับเพราะคุณครูนี่ไม่เก่งเลยนะครับเรื่องการ์ตูน นะครับเพราะเป็นลักษณะส่วนตัวของบุคคลนะครับคุณครูนี่ไม่ชอบดูการ์ตูนเลยนะครับนะก็เลยไม่ค่อยรู้จัก ตัวการ์ตูนเท่าไหร่ เอาเป็นว่านักเรียนมาดู ลักษณะของการ์ตูนแต่ละตัวนะครับว่ามีรูปร่างลักษณะสูงต่ำดำขาวนะครับจมูกโตจมูกเล็กหูใหญ่หูเล็กนะครับผมแดงผมดำอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ นี่นะครับนะถ้าเกิดคุณครูอ่านชื่อผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะตามที่ได้ออกตัวไว้เบื้องต้นนะครับว่าคุณครูไม่ค่อยเก่งเรื่องการ์ตูนนะครับนะ นั่นก็คือนะครับชื่อถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณครูไม่ได้ไปค้นหาใน Google นะครับว่าชื่อว่าอะไรเอาตามที่คุณครูสามารถอ่านได้ก็แล้วกันนะครับนะ อันนี้น่าจะอ่านว่า Quasimodo นะครับ แล้วก็ Esmeralda นะครับนะ Quasimodo แล้วก็ Esmeralda นะครับนะสองคนนี่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรอย่างไรกันนะครับเป็นคู่คู่นะครับเพราะชื่อเรื่องมันก็คือ Famous Fair Pair นะครับตัวทีครับ Famous Pairs Pair นะครับแปลว่าเป็นคู่นะครับคู่หูที่มีชื่อเสียง นะครับ Quasimodo and Esmeralda นะครับเป็นคู่หูประเภทไหนอย่างไรนักเรียนน่าจะทราบนะครับคนที่รู้การ์ตูนที่ดูบ่อยๆแต่ครูอภินันท์ไม่ทราบนะครับนะ แล้วก็คู่ที่2ก็คือ Fred and Velma นะครับ Flintstone นะครับน่าจะเป็นสามีภรรยาหรืออะไรสักอย่างนะครับนะเพราะนามสกุลเดียวกันหรือพี่กับน้องนะครับคุณครูก็ไม่ทราบรายละเอียด Fred and Velma นะครับ Flintstone แล้วก็คู่ที่3ก็คือ Asterix แล้วก็ Obelix นะครับนะ Asterix และ Obelix นะครับไม่รู้ ตัวไหนตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับน่าจะตัวเล็กชื่อว่า Asterix นะครับและตัวโตตัวอ้วนชื่อ Obelix นะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะ คุณครูก็ไม่ทราบจริงๆนะครับ ก็ภาพที่4นี่พอรู้จักหน่อยนะครับนะมิกกี้เมาส์นี่คุณครูรู้จักนะครับนี่มิกกี้เมาส์นะครับ แล้วก็กูดอะไรนะ กูฟี่นะครับกูฟี่หรือกูฟี่นะครับนะ โอเค ซึ่งเป็นคู่หูกันนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูลักษณะตัวการ์ตูนนะครับ แต่ละตัวว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ นั่นก็คือหัวเรื่องชื่อว่า appearance นะ appearance แปลว่าสิ่งที่ปรากฏให้เห็นหรือว่ารูปร่างนั่นเองนะครับ vocabulary ก็คือคำศัพท์ นะครับ นั่นข้อที่ 4 คำสั่งก็คือ which sentences นะครับ ประโยคไหนใน 1-8 นะครับ ที่ best describe describe นะครับ แปลว่าอธิบาย best ได้ดีที่สุดที่บรรยายบุคลิกภาพนะครับ ในหน้า 19 ได้ดีที่สุด หน้านี้เป็นหน้าที่เท่าไหร่ครับ เป็นหน้าที่ 19 เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ หัวข้อนี้นะครับ หัวข้อที่ 4 เนี่ย เป็นหัวข้อที่อยู่ในหน้า 18 นะครับนะแต่คุณครูเห็นว่าถ้าสอนในหน้าที่ 18 เนี่ยนักเรียนไม่สามารถเห็นภาพการ์ตูนเหล่านี้ได้ เพราะภาพการ์ตูนอยู่หน้า 19 นะครับ คุณครูก็เลยยกนะครับ หัวข้อ 4 นะครับ ตัดมาสอนในหน้า 19 ซะเลยนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับนะ เดี๋ยวนักเรียนดูหน้า 18 แล้วว่าหัวข้อที่ 4 หายไปไหนมาอยู่ในหน้าที่ 19 นะครับ ในคำสั่งเขาก็เลยบอกว่า นะครับประโยคไหนนะในข้อ1ถึง8นี้ที่ได้อธิบายนะครับ character ก็คือบุคลิกลักษณะของตัวการ์ตูนนะครับ ในหน้าที่ 19 ได้ดีที่สุด นะครับ แล้วหน้านี้ก็คือหน้าที่ 19 แล้วนะครับ เป็นการ์ตูนหน้า 19 ข้อ1นะครับ he is short เขาตัวเตี้ย He has got big ears. He has got นะครับตัวทีนะครับไม่ใช่ is นะครับ ตัวนี้คือ has นะครับ has got นะครับ ก็แปลว่ามีนะครับ เขามีใบหูใหญ่นะครับ แล้วก็มีเท้าใหญ่ เท้าใหญ่ใบหูใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวเตี้ย ใน6ใน8นะครับ8ตัวการ์ตูนนี้นะครับ หมายถึงตัวไหน นะครับ ให้ตอบด้วย เพราะฉะนั้นมาตอบเลยนะครับ เตี้ยนะครับ ใบหูใหญ่เท้าใหญ่นะครับ ก็ตอบว่า ข้อหนึ่งนะครับ ตอบมิกกี้เมาส์นะครับนะ ตัวเตี้ยนะครับ เท้าใหญ่ใบหูใหญ่เนี่ยนะครับ เนี่ยเท้าใหญ่ใบหูใหญ่แต่ว่า ไม่เห็นเท้านะครับนะมิกกี้เมาส์ แต่นักเรียนที่ดูประจำก็จะทราบนะครับนะ มาข้อที่2 he has short เขาตัวเตี้ยนะครับ short ในที่นี้อย่าแปลว่าสั้นนะครับ แปลว่าเตี้ย เขาตัวเตี้ย plump นะครับ plump แปลว่าอวบแปลว่าอ้วน แปลว่าท้วมนะครับนะ with a big mouth นะครับ มีปากใหญ่ด้วยนะครับ and big nose ปากใหญ่จมูกใหญ่นะครับ ตัวเตี้ยแล้วก็ ท้วมนะครับนะ นี่คือคำแปล คำตอบก็คือ Fred Flintstone นะครับนะ นี่นะครับ Fred Flintstone นะครับนะตัวละครตัวการ์ตูนตัวนี้นะครับ ปากใหญ่นะครับจมูกใหญ่แล้วก็เตี้ยอ้วนนะครับนะ ไปต่อ ข้อที่3 he is tall นะครับ he ก็คือเป็นผู้ชายนะครับ สูงตัวสูงแล้วก็ อ้วนนะครับนะตัวสูงแต่ว่าอ้วน แล้วก็มีผมสีแดงนะครับ แล้วก็มี หนวดสีแดงด้วย นะครับ ข้อที่3นะครับ ตอบว่า Obelix Obelix ทั้งอ้วนทั้งสูง เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะครับ ใช่เลยเด็กตัวละครตัวหลังนี่ก็คือ Obelix นะครับ คนอ้วน นะครับ อ้วนสูงนะครับนะแล้วก็มีอะไรสีแดงนะครับ เมื่อกี้มีหนวดสีแดงนะครับ นี่หนวดสีแดงนะครับ red mustache นะครับ โอเคนะ ซึ่งนักเรียนรู้จักอยู่ดีนี่ก็ไม่ต้องดูภาพนะครับนะจะนึกภาพออก แต่คุณครูไม่ค่อยรู้จักนะครับ ข้อที่4 he short นะครับก็ แปลว่าอะไรครับ he is อันนี้ is นะครับนะไม่ใช่ has นะครับนะจำไว้เลยนะครับ นี่ย่อมาจาก is นะ short เนี่ยเป็นคำ adjective นะครับ คู่กับ verb to be นะครับนะคือ is นะครับ นักเรียนดูให้ดีนะครับ ตัวย่อระหว่าง is กับ has เนี่ยนะ แต่ถ้าตามหลังมาด้วย got เนี่ยก็ต้อง has นะครับเนี่ยตัวนี้ตามหลังด้วย got เนี่ยต้อง has นะครับ เพราะว่า got เป็น verb ช่อง 3 นะครับ ตามหลัง has นะหลักการใช้นี่คือหลักไวยากรณ์นะครับนะ ว่า verb to be เนี่ยใช้กับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ verb to have เนี่ยใช้กับอะไรอย่างไรนะครับ นักเรียนก็จะได้เข้าใจ ข้อ ที่ 4 นะครับนะ He is short นะครับเขาตัวเตี้ย with fair hair ก็ว่า fair hair นี่แปลว่าผมสวยนะครับนะ ข้อที่ 4 เนี่ยแปลว่าผมสวยนะครับต้องเรียน fair ในที่นี่ไม่ได้แปลว่ายุติธรรมนะครับนะ แปลว่าผมสวยก็แล้วกัน Big eye นะครับ ตาใหญ่ตาโตนะครับ Big nose จมูกใหญ่ แล้วก็ mustache แล้วก็มีหนวดด้วยนะครับ เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ Asterix นะครับ Asterix ตัวเตี้ยผมสวยนะครับนี่ ตัวเตี้ยผมสวยนะครับ โอเคไปต่อนะ She เป็นผู้หญิงนะครับ tall ตัวสูง and slim แล้วก็ผอมเพรียวนะครับ แล้วก็มี red hair มีผมสีแดง small nose นะครับ จมูกเล็ก and small mouth แล้วก็ปากเล็กด้วย คำตอบข้อที่ 5 ก็คือ Velma นะครับ Flintstone นะครับ คุณครูอธิบายไว้อย่างนี้นะครับ ไม่เลื่อนขึ้นไปดูภาพเลยนะครับนะให้นักเรียนนึกภาพ ถ้านักเรียนรู้จักนะ ถ้าไม่รู้จักก็ค่อยดูในหนังสือนะครับ ทีนี้เป็นผู้ชายอีกนะครับ He is tall เขาตัวสูงนะครับ and thin แล้วก็ผอมนะบางครั้งตัวสูงนักเรียนอย่าเรียกว่าตัวสูงและผอมอย่างเดียวนะ ตัวสูงอ้วนก็มีนะครับ เช่นเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ โอบิลิกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะโอบิลิกตัวสูงอ้วน เขาตัวสูงผอมแล้วก็มี long ear นะครับ and big nose นะครับ ก็คือมีหูยาวนะครับ แล้วก็มี big nose มีจมูกใหญ่นะครับ หูยาว จมูกใหญ่ He has นะครับ he has got thin legs นะครับ ขาเล็กนะครับ and big feet แต่ว่าเท้าใหญ่ นั่นก็คือ Goofy นะครับ ข้อที่ 7 she is beautiful นะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ สวยมากๆ She is tall and slim with long black hair นะครับ long black hair นะครับ ตรงนี้นะไม่น่าจะมีคอมมานะครับ เพราะเป็นคำศัพท์เดียวกันนะครับ long black hair หล่อนตัวสูงแล้วก็ผอมเพรียวนะครับ มีผมสีดำยาวนะครับ ตัวสูงนะครับนะเอสเมรันดานะครับนะเอสเมรันดาหล่อนสวยนะครับ ไหนสวยขนาดไหนเลยลองดูสิครับเอสเมรันดาอ๋อนี่เหรอครับ ดูยากนะครับเนาะคุณครูนึกว่าเป็นผู้ชายด้วยซ้ำนึกว่าหนวด เป็นผู้หญิงสวยนะครับว่ากันไป ข้อที่ 8 นะครับ he เป็นผู้ชายนะครับ is short ตัวเตี้ยนะครับ and ugly ทั้งเตี้ยแล้วก็น่าเกลียดมากๆนะครับแหมน่าเกลียดที่หมายถึงว่าเตี้ยแคระเตี้ยค่อมอะไรก็ว่าไปนะครับนะ คือใครครับคืออ่านยากนะครับนะ Quasimodo นะครับนะ Quasimodo นะครับโอเคนะ เป็นอันว่าลักษณะของตัวการ์ตูนก็จบ ไปต่อครับ มาเรียน grammar กันนะครับ หลักไวยากรณ์ grammar แปลว่าไวยากรณ์ เรื่องการใช้ have got has got นะครับเขาบอกว่าให้อ่าน the table นะครับ table ก็คือตารางนี้นะครับ ด้านล่างนี้ find ให้หานะครับนะ find ให้หา หรือว่าค้นหา example นะครับ ตัวอย่าง in the text ในเนื้อเรื่อง on page 18 ในหน้า 18 ก็คือเรื่องเนื้อเรื่อง Spider-Man นั่นเองนะครับ affirmative ก็คือประโยคบอกเล่า Negative คือประโยคปฏิเสธ Interrogative คือประโยคคำถาม Short answer ก็คือคำตอบสั้นนะครับคำตอบย่อ ประธานทั้ง 7 นะครับในภาษาอังกฤษนั้นประธานแบ่งได้เป็น 7 ตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็คือ I we you they นะครับ จะใช้คู่กับ have got นะครับจำไว้เลยนะครับนักเรียน ส่วน he she it นะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะครับ ใช้กับ has got คำว่าบุรุษที่ 3 เดี๋ยวอธิบายให้นักเรียนฟังนิดหนึ่งนะครับ หมายถึงว่านะครับนะ I เขาเรียกว่าเอกพจน์บุรุษที่ 1 นะครับ I เนี่ยนะครับนะ I เนี่ยเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 1 หมายถึงว่าเรานับตัวเองเป็นคนที่ 1 นะครับ แล้วบุรุษที่ 2 นั่นก็คือคนที่เราสนทนาอยู่ด้วย เช่น you เป็นต้นนะครับนะนั่นเป็นบุรุษที่ 2 เพราะฉะนั้น he แปลว่าเขาผู้ชาย she แปลว่าหล่อนผู้หญิง it แปลว่ามัน ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในที่สนทนานั้น เพราะฉะนั้นการที่จะเอ่ยชื่อบุคคลอื่นขึ้นมาโดยที่เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เขาเรียกว่าบุคคลที่ 3 โอเค นักเรียนเข้าใจตามนี้นะครับ เวลาประชุมรัฐสภานักเรียนเห็นไหมครับ ประธานรัฐสภาก็จะบอกว่านะครับ ขอถอนนะครับนะอย่าไปเอ่ยชื่อบุคคลที่ 3 เพราะฉะนั้นนักเรียนเรียนชั้นม.1 แล้วเข้าใจตามนี้นะครับนะคำว่าบุคคลที่ 3 นี่คืออะไร ไม่ใช่ยืนอยู่ 3 คนแล้วบุคคลที่ 3 ไม่ใช่นะครับนะ โอเค ไปต่อ affirmative นะครับแปลว่าประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าก็ใช้ประธานตามด้วย has got หรือ have got เลย เช่นเนี่ย I we you they นะครับ ก็จะตามด้วย have got แล้วก็ใส่ short hair เข้าไปก็คือมีผมสั้นเป็นต้นนะครับ เป็นการอธิบาย ส่วน he she it นะครับ ก็ตามด้วย has got ตามที่คุณครูได้บอกนะครับนะ short hair ก็มีผมสั้น ส่วนถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับนะก็ให้เอา not มาวางไว้หลังคำว่า have นะครับนะ ก็เป็น haven't นะครับ เป็นตัวย่อหรือ have not ก็ได้นะครับ haven't got ก็ I we you they นะครับ haven't got long hair เขาไม่ได้มีผมยาว หรือ he she it นะครับ เปลี่ยน have เป็น has นะครับ ก็เป็น hasn't got หรือ have not got ก็ได้นะครับ long hair ไม่ได้มีผมยาว เมื่อเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามนะครับ ก็ต้องเอา have หรือ has ขึ้นหน้านะครับนะ ก็เป็น have I you we they นะครับ แล้วแต่เอาตัวเดียวนะ got มาไว้ตรงหลังประธานนะครับ a big nose เขามีจมูกใหญ่ใช่หรือไม่นะครับ เวลาแปล แล้วเวลาตอบก็ถ้า yes ก็ yes I we you they have นะครับ ถ้า no ก็ no haven't นะครับ I we you they ประธานแล้วแต่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าประธานเป็น he she it ก็เป็น has he she it นะครับ got a small nose เขามีจมูกเล็กใช่ไหม ถ้า yes ก็ yes he has ถ้า no ก็ no he หรือ she it hasn't นะครับ เข้าใจนะครับนะที่เขาเขียนอย่างนี้ที่คุณครูพูดเนี่ย คุณครูไม่ได้เขียนรายละเอียดให้นะครับนะ เป็นว่าเดี๋ยวคุณครูที่สอนประจำวิชาจะเขียนให้ละเอียดก็ได้นะครับ นักเรียนจะได้เห็นภาพ เพราะฉะนั้นสรุปอย่างนี้นะครับนะ I we you they เนี่ย I นะครับเป็นเอกพจน์ก็จริงนะครับนะเอกพจน์บุรุษที่ 1 แต่เวลาใช้ใช้คู่กับ have got นะจำไว้เลยนะ he she it เป็นเอกพจน์นะครับนะแต่เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 ใช้ has got นะครับเพราะฉะนั้นประธาน7ตัวนี้นะครับคุณครูเรียกว่าตัวก็แล้วกันนะครับ นักเรียนต้องไปอนุโลมให้เข้ากันนะครับ เช่น ประธานว่า a boy อย่างนี้นะครับนะ a boy นะครับ has got นะครับ long hair อย่างนี้นะครับนะ เด็กผู้ชายนะครับมีผมยาว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องรู้แล้วนะครับว่าเด็กผู้ชายในที่นี้หมายถึงแทนค่า he นะครับนะ a boy ในที่นี่เด็กผู้ชายคนหนึ่งก็คือหมายถึง he นั่นเองนะครับ ก็ใช้ has got นักเรียนต้องรู้จักแทนค่านะครับ เดี๋ยวบอกว่าประธานมี 7 อย่าง แล้ว a boy จัดเข้าในข้อไหนกันแน่นะครับ ต้องตามนี้นะครับ โอเคไปต่อ ข้อที่ 6 นะครับ จงเติมนะครับ have got has got ตามที่ได้เรียนมาเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นนะครับ หลักง่ายๆนิดเดียวนะครับ ก็คือ have got ใช้คู่กับคำที่เป็นประธานที่เป็นพหูพจน์แล้วก็ I has got นะครับใช้กับคำประธานที่เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 ถ้าเราจำอย่างนี้นะครับก็มาทำได้หมดเลย Phil Zone Fred Phil Zone นะครับเป็นเอกพจน์นะครับเป็นชื่อคน ก็ต้องใช้ has got เห็นไหมครับ a big nose Fred Flintstone นะครับมีจมูกใหญ่ Mickey Mouse and Goofy นะครับเป็นพหูพจน์ก็ต้องใช้ have got Mickey Mouse และ Goofy นะครับมี big ears หูใหญ่ Esmeralda นะครับเป็นเอกพจน์ก็ has got long hair มีผมยาวนี่นะครับข้อ 3 ข้อ 4 นะครับ Asterix เป็นตัวละครนะครับ เป็นเอกพจน์ก็ has got fair hair มีผมสวยนะครับข้อ 4 ข้อที่ 5 นะครับ Asterix and Obelix นะครับเป็นพหูพจน์ก็ต้องใช้ have got a mustache อ่านว่า must นะครับไม่ใช่ mouse นะ mustache นะครับแปลว่าหนวดเขามีหนวดนะครับ โอเคนะ คุณครูไปเร็วเลย ไปข้อที่ 7 นะครับ ขอบอกว่าให้ fill in นะครับ ก็คือให้เติมลงไป เติมอะไรลงไปครับ fill in เติมคำว่า has got แล้วก็ have got อีกเช่นเคยนะครับ หรือ has เฉยๆก็ได้นะครับนะ has หรือ have then แล้วหลังจากนั้นก็ answer the question ให้ตอบด้วยนะครับนะเติมแล้วก็ให้ตอบด้วย นั่นก็คือนะครับ Obelix เป็นเอกพจน์คู่กับ has ก็ has Obelix got long hair นะครับ มี got มาไว้ตรงนี้นะครับนะ เพราะว่า ประธานต้องไว้กลางนะครับนะเวลาตั้งเป็นประโยคคำถาม เขาให้มาคำว่า เขาไม่ให้มาก็ว่า yes นะครับ ให้เราตอบเอาเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ ว่า Obelix นี่คือละครตัวไหน มีผมยาวหรือเปล่านะครับ บุคลิกของ Asterix ก็ yes he has นะครับนะ เขาผมยาวนะครับ ข้อที่2 has Wilma นะครับ Wilma เป็นเอกพจน์นะครับ ก็ต้อง has Wilma got short hair? Wilma มีผมสั้นหรือเปล่านะครับ Wilma เป็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงส่วนมากก็ผมยาวนะครับนะ แต่เป็นลักษณะตัวละครเฉพาะเลยนะครับนะ ก็ต้องเป็น no she hasn't นะครับ ต้องไม่ใช่เขาไม่ใช่ผมสั้น ข้อที่3 Wilma and Obelix นะครับ ก็คือเป็นพหูพจน์ก็ต้องใช้ have Wilma and Obelix got blonde hair? Blonde hair แปลว่าผมสีน้ำตาลนะครับ ใช่หรือไม่ ก็ตอบ no ก็ต้อง no they haven't นะครับ ข้อที่4 Fred เอกพจน์นะครับ ต้องใช้ has Fred got long ear เขามีหูยาวใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ก็ต้อง no he hasn't Obelix นะครับ เป็นเอกพจน์ก็ใช้คู่กับ has Has Obelix got a small nose? มีจมูกเล็กใช่ไหม Obelix นะครับ บุคลิกลักษณะจมูกใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นตอบ no he hasn't จบนะครับนะ ลักษณะการเป็นประโยค interrogative นะครับนะต้องหัดเรียกภาษาอังกฤษนะนักเรียนนะ เพราะว่าประโยคภาษาอังกฤษ interrogative แปลว่าประโยคคำถามนะครับ ทีนี้มาดูการพูด speaking การพูดคำแปลนะครับ choose แปลว่าเลือก one of the character หนึ่งในนะครับ บุคลิกลักษณะของตัวละครต่างๆ above ด้านบนที่เรียนมาเมื่อกี้นะครับ ด้านบน Your partner ก็คือเพื่อนของคุณนะครับนะ หมายถึงเพื่อนในห้องเรียนนั่นเองนะครับ Ask you ให้ถามคุณนะครับ five 5 ประโยคที่จะต้องตอบนะครับ yes no question เราตอบนะครับ yes no question 5 ประโยค โดยให้เพื่อนถาม to find out นะครับ เพื่อที่จะหาคำตอบ who the character is ว่า character นั้นๆ เป็นของใครนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับแล้วให้ตอบว่า character นั้นๆ เป็นของใคร เพราะฉะนั้นนะครับคุณครูก็เลยนี่คือประโยคที่จะต้องตอบนะครับนะ ให้ตอบ yes no question 5 ประโยค เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยเขียนข้อ1ถึง5มาเลย แล้วก็ยกตัวอย่างนะครับ ตัวละครขึ้นมา 2 ตัวนะครับนะ นั่นก็คือเฟร็ดฟลินสโตนเฟร็ดฟลินสโตนนั้นลักษณะของเขาก็คือ he is short นะครับเขาเป็นคนตัวเตี้ย เป็นคนท้วมนะครับ with w i t h นะครับ with แล้วก็เขามีอะไรครับ มีปากใหญ่นะครับนะ มีปากใหญ่แล้วก็มี big nose ปากใหญ่ จมูกใหญ่นะครับ ท้วมเตี้ย ให้นึกถึงภาพอย่างนี้นะครับ นี่คือฟลินสโตน แล้วก็ยกตัวอย่างเวลมาฟลินสโตนนะครับ หล่อนเป็นคนสูงนะครับ and slim แล้วก็เพรียวนะครับ แล้วก็มีผมสีแดง มี small nose นะครับ จมูกเล็ก แล้วก็ mouth ปากก็เล็กด้วย ซึ่งตรงกันข้ามกับ เฟดวินสันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่า is Fred Flintstone tall? Fred Flintstone สูงใช่หรือไม่ คุณครูไม่ได้เขียนให้นะครับ แปลกันสดๆเลย เขาเตี้ยนะครับ เตี้ยท้วมนะครับ อ้วนอวบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบ no, he isn't นะครับ นี่ให้ตอบ yes หรือ no 5คำถามนะครับในข้อที่ 1 ข้อที่ 2 has he he ในที่นี้คือยังหมายถึง Fred นะครับ got a big mouth มีปากใหญ่แล้วก็มี nose จมูกใหญ่ใช่หรือไม่นะครับ ก็เขียนมาให้แล้วเมื่อกี้นะครับนะก็ใช่เลยข้อที่ 3 is Wilma เนี่ยมาพูดถึง Wilma แล้วนะครับ Wilson tall and slim นะครับเขาสูงแล้วก็เพรียวใช่หรือไม่นะครับ Is Wilma Flintstone tall and slim นะครับ เวลาพูดนะ เป็นประโยคคำถามต้องส่งเสียงสูงนะครับ ก็ yes, she is. Has she นะครับ ยังพูดถึงเวลมานะครับ got a big nose and mouth นะครับ she เวลมาเนี่ยเป็นคนที่มีจมูกใหญ่และก็มีปากใหญ่ใช่หรือไม่นะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ เป็น no, she isn't พอมาข้อสุดท้ายนะครับ ถามรวมเลยว่า have they got big noses นะครับ they หมายถึงว่าทั้งสองคนนะครับ ทั้งเฟดและเวลมานั้นมีจมูกใหญ่ใช่หรือไม่ ก็ต้องตอบ no นะครับนะ เพราะจมูกใหญ่เฉพาะเฟดคนเดียวนะครับ แต่นี่ถามว่า have they เขาทั้งสองก็ต้องตอบ no, they haven't โอเคนะครับนะนี่ลักษณะการเรียงประโยคในการถามลักษณะของบุคลิก ลักษณะของตัวละครนะครับ คุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้ 2 ตัวละคร ไปข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับนะ คือเขาบอกว่าให้ทำโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ในโครงงานหรือโครงการก็ได้นะครับ แล้วแต่ โดยเขาบอกว่า who is your favorite cartoon character? การ์ตูนตัวไหนนะครับที่เป็นบุคลิกลักษณะที่คุณชอบที่สุดนะครับ ก็คือ cartoon character ก็คือ character ของตัวการ์ตูน Your favorite ก็ที่เป็นที่ชื่นชอบของคุณนะครับ is คือ who ใครคือใครนะครับนะ ให้ answer the question แล้วก็ให้ตอบคำถามเหล่านี้ด้วยนะครับ ก็จะถามว่า what is his or her name นะครับการ์ตูนนั้นอาจจะผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะว่าชื่ออะไร Where is he หรือ she from เขามาจากประเทศไหนนะครับ เขานี่หมายถึงว่าแล้วแต่ผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ What does he หรือ she look like เขาดูคล้ายกับใครนะครับนะ ดูคล้ายอะไรอย่างไรนะครับนะ ให้ write a few sentences ให้เขียนประโยคสั้นๆนะครับ สัก 2-3 ประโยค 4-5 ประโยค about เกี่ยวกับตัวการ์ตูนตัวนั้นนะครับ ให้ find หรือให้หา a picture รูปภาพมานะครับ เพื่อ decorate เพื่อตกแต่งนะครับ decorate แปลว่าตกแต่ง your project ก็คือโครงงานโครงการของคุณ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เอาภาพของป๊อปอายนะครับนะมา แล้วก็ตอบคำถามตามที่เขาให้ตอบเมื่อกี้นะครับนะ ก็เลยอธิบายว่า this is Popeye นี่คือ Popeye นะครับชื่อบอกแล้วนะครับ ทีนี้เขามาจากประเทศไหนเขาเป็นอะไรนะครับ He is a sailor man นะครับ เขาเป็นกะลาสีเรือนะครับ He is from the USA เขามาจากไหนนะครับ เขามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เขามีลักษณะอย่างไร He is tall and thin นะครับ เขาเป็นคนตัวสูงและผอมนะครับ แล้วเขามีลักษณะหน้าตาอะไรอย่างไรนะครับ He has got นะครับ ตรงนี้ has นะไม่ใช่ is แล้วนะครับนะ has แล้ว <coughs> โทษทีครับ เสียงหายเลย เพราะ got เป็น verb ช่อง 3 นะครับนะต้องตามด้วยverb to have นะครับจะ he is got นี่ไม่ได้นะครับนะ ถ้า he is got เนี่ยได้เหมือนกันแต่ต้องเป็น passive voice นะครับ ซึ่งไม่ใช่ประโยค passive voice ประโยคนี้ นี่คือลักษณะไวยากรณ์ที่ครูพินันอธิบายนะครับนะ เพราะสไตล์การสอนของครูพินันตามอักษรวิ่งนะลูกนะ นั่นก็คือนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาแปลให้ทุกประโยคนะครับ มาเขียนให้ทุกประโยค แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ นี่คือสไตล์การสอนของครูพินันนะครับ He has got small ears นะครับ เขามีหูนะครับ เล็กนะครับ A big nose นะครับ จมูกใหญ่แล้วก็ big feet นะครับ แล้วก็เท้าใหญ่นะครับ นี่คือบุคลิกลักษณะของป๊อปอาย เป็นนั้นว่าจบนะครับนะหน้าที่ 19 คุณครูอภินันท์นะครับ ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เจอคลิปของคุณครูอภินันท์แล้วก็เข้ามาดูนะครับนะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับผมนะ ฝากบอกต่อนะครับนะ ให้นักเรียนที่ใช้หนังสือเล่มนี้ โทษทีครับนะ กด subscribe นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนะ คลิปต่างๆของ ครูอภินันท์ซึ่งตอนนี้มีมากถึงประมาณเกือบ 2,000 คลิปแล้วนะครับนะคุณครูพยายามตั้งใจที่จะ มอบความรู้นะครับให้กับนักเรียนแหมก่อนจะจบก็ไอด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นขอขอบคุณนะครับนะท่านผู้ชมทุกท่านที่ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องครูนันนะครับ ก่อนที่จะจบขอพูดสโลแกนนิดหนึ่งนะครับว่าภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัส